าน เห็นบ้องไฟฐานที่ห้าหมายเลขห้าสองเก้าเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์บ้องไฟประดับให้หมดก่อนนะครับ ถ้าพอใจในไฟประดับ ปรบมือหนึ่งดังดัง
หางเครื่องหางเครื่องพี่น้อง
ยาวยาว
ชื่นชมเด้อ
ชุดนี้ไม่แพงหรอกครับ ชุดไฟประดับไม่แพงแค่สองหมื่นสองเองครับ กฤษฎากรคนสร้างบ้านห้าสองเก้า
อ่านั่นละมาจากอำเภอกูกาสิงห์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเกษตรวิสัยไออไออเออนะครับ
อะไรก็หดไปหมด หมดยัง ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกฤษฎากรคนสร้างบ้านด้วยครับ
แม
โอ้ยผมไป่ลานขึ้นดีครับ
มันบาด เทียงทีรีเลยบาดนี้ของเกษดากรเนตรวงศ์นะครับ
คุณครูธนงครับเทียงที่รี่ภาษากลางพูดว่ายังไงครับ
คนรับสร้างบ้าน ผมบริเอกภาษาเดี๋ยวนี้
ต่อไป
ตรงเป๊ะ ตรงฉิน
ต่อไปนะครับ ท่านอาจารย์
เดี๋ยวขอ
ครับผม
เอ่อฐานจุด
ขอเบรกก่อนเด้อ
เฮ้ยฐานที่หนึ่งบอก
ที่หนึ่ง number เจ็ดสี่ครับ
เบอร์เจ็ดสี่เป็นบั้งไฟแสนของเครือญาติจานรัฐ
ขอเบรกก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวเบรกก่อนเด้อข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง
เบิ่งบังไฟล้านก่อนเออ
ผม จานรับ นามสกุลเหมือนกับผมพูดนี่แหละ เป็นบั้งไฟหมายเลขเจ็ดสี่เทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์คู่ประกบ สามร้อยสี่สิบห้าสามสองหนึ่งไป
โอ้ ยังมีการประกบกันอยู่ท่าน
ปล่องไฟผมหล่มนิดนึง ขอดูพื้น.